หนึ่งในซีรีส์เกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ได้รับความนิยมสูงในบ้านเราซีรีส์หนึ่งก็คือตัวของ Acer Nitro นะครับ มีมาหลายเจเนอเรชันแล้วนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของความคุ้มค่า เรื่องของสเปคต่อราคาที่อยู่ในระดับสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับ และเมื่อมาถึงในปี 2023 นี้นะครับ กับ Acer Nitro 16 นะครับ สาเหตุที่เขาเปลี่ยนจาก Nitro 5 เป็น Nitro 16 นะครับ เพราะว่าด้วยขนาดหน้าจอภาพที่เขาเปลี่ยนจาก 15.6 นิ้ว มาเป็น 16 นิ้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Nitro 16 นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตกันนะครับ ก็คือตัว Nitro Series หรือ Nitro 16 นี้เนี่ยจะมีเฉพาะ CPU ที่เป็น AMD เท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเฉพาะในบ้านเราหรือในต่างประเทศนะครับ แต่ในบ้านเราเนี่ยตอนนี้ที่มี Nitro 16 อยู่จะเป็นเฉพาะรุ่นที่มาพร้อม CPU AMD เท่านั้น และจับคู่กับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 40 Series นะครับ โดยจะเน้นที่ 4050 และ 4060 นะครับ และแน่นอนครับ ดีไซน์ของตัว Nitro 16 นะครับ ขอจับนิดนึง ตัวนี้จะเป็นสเปคที่ขายในไทยนะครับ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ วัสดุหลักๆจะเป็นพลาสติกเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพดีนะครับ วัสดุมีความแน่นหนานะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ของตัว Nitro นะครับ แล้วก็มีนิดนึงนะครับ มีลายเส้นอยู่ตรงนี้ ขนาดตัวเครื่องมีขนาดใหญ่พอสมควรใหญ่กว่า Nitro 15 อยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับผมถือว่าเล็กน้อยเพราะว่าขนาดหน้าจอมันกว้างขึ้นนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวท้ายเครื่องนิดนึงนะครับ เพื่อ เป็นพื้นที่สำหรับการติดตั้งพอร์ตและช่องระบายความร้อนนะครับเนี่ย จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ พร้อมดีไซน์สำหรับผมคล้ายๆตัว Helios Neo เหมือนกันเนอะมีช่องด้านหลังนะครับ แล้วก็พอร์ตการใช้งานหลักๆนะครับ จะมีพอร์ตอะแดปเตอร์ HDMI USB Type C 2 พอร์ตตรงนี้นะครับ รองรับ PD Charge ด้วย ส่วนทางด้านซ้ายของผู้ใช้ก็จะมีช่องระบายความร้อน พอร์ตแลนนะครับ ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้นี่ USB Type A Micro SD card reader นะครับ จริงๆ น่าจะใส่ SD card reader ไปเลยเนอะแล้วก็ Headphone Jack แบบ 3.5 มิลครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง Kensington Lock นะครับ สายล็อกเครื่อง ช่องระบายความร้อน USB Type A อีก 2 พอร์ตตรงนี้นะครับ ถือว่าให้พอร์ต USB Type A เนี่ยเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ไฟแสดงสถานะครับ ส่วน ใต้ท้องเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ ใหญ่มากนะสำหรับผมถือว่ามีตรงเนี้ยหลักๆเลยนะครับ 2 ช่องหลักๆ ด้านล่างก็จะมีลำโพงอยู่ 2 จุดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตัวเครื่องกันว่าสามารถเพิ่มแรมหรืออัปเกรด SSD ได้มากน้อยขนาดไหนครับ การแกะเครื่องของ Acer Nitro 16 นะครับ แอบมีความซับซ้อนอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือต้องถอดน็อตใต้เครื่องออกทั้งหมด แล้วก็ถอดตรงนี้นะครับ จะเป็นฝาปิดด้านบน หลังจากนั้นก็แซะขอบด้านบนเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดออกมาง่ายแล้วนะครับ การระบายความร้อนของ Acer Nitro 16 นะครับ จะเป็น 2 พัดลมหลักๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีheat pipe หลักก็คือคู่นี้นะครับ วิ่งมาทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ แยกในส่วนของการ์ดจอแล้วก็ CPU ออกจากกันอยู่เล็กน้อยนะครับทำให้เรื่องของชุดระบายความร้อนเนี่ยมันช่วยในการ balance ทั้ง CPU แล้วก็การ์ดจอได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นตัวนี้นะครับมา RAM 16 กิกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับจนถึงตัวเกือบท็อปยกเว้นตัว i9 ที่จะได้ RAM 32 มาเลยนะครับ โดย RAM ติดตั้งมาให้แล้ว 16 กิก 1 แถวนะ เพราะฉะนั้นยังมีตรงนี้นะครับ ให้สามารถอัปเกรดเพิ่มอีก 16 กิกได้เนี่ยเป็นสล็อตว่างๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อแรมเพิ่มมาอีก 16 กิกใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะเอาตัวเก่าออกไปไว้ไหนนะครับ ก็สามารถใส่ได้ทันที นอกจากนั้น SSD M.2 ก็สามารถเพิ่มได้ตรงนี้อีก 1 ตัวนะครับ เป็น PCI Express Gen 4 เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากตัว SSD ตัวหลักตัวนี้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะมีลำโพงนะครับ2ตัวซ้ายขวาลำโพงมีขนาดใหญ่พอสมควร และด้านล่างแบตเตอรี่ก็มีขนาดใหญ่นะครับ ความจุถึง 88.02 วัตต์ hour นะครับเรียกได้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเครื่องนี้ใหญ่ และเมื่อประกอบกับตัว CPU AMD Ryzen 40HS แล้วเนี่ยทำให้ตัวเครื่องสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานเป็นพิเศษนะครับ เปิดหน้าจอครับ แน่นอนครับ ดีไซน์รุ่นใหม่ๆมันต้องเปิดได้ด้วยมือเดียวนะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวไม่มีปัญหานะครับ จอภาพเป็นขนาด 16 นิ้ว Full HD Plus นะครับ เป็นแบบ 165 Hz 100% sRGB IPS นะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีช่องตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าปกติโน้ตบุ๊กเกมมิ่งไซส์ 16 นิ้วทั่วๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะแคบกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันมีช่องให้อากาศเข้าไปถ่ายเทด้วยนะครับ ไม่ใช่ลำโพงนะ จะมีช่องตรงนี้ให้อากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็มีด้านท้ายเครื่องทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันหนากว่าโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วทั่วไปอยู่เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดการใช้พลังงานของตัวเครื่องนะครับ ก็เวลาเรากดเนี่ยมันจะมีไฟสถานะขึ้นมาเลย แล้วก็มีเมนูขึ้นมานะครับ นี่เราสามารถกดเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้ตรงนี้ และก็มีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ คีย์บอร์ดนะครับเป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานของแบบ Nitro นะครับผมส่วนตัวผมคิดว่าคล้ายๆกับเจเนอเรชันก่อนนะครับ ปุ่มเป็นปุ่มแบบยางนะครับ แล้วก็มีการเน้น WASD ไฟ RGB จะเป็นไฟ RGB 4 โซนสามารถปรับแต่งได้นะครับ มี numpad และปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเวลาเรากดแล้วเผลอๆไปกดโดนเนี่ยจะติดไหมนะครับ มันก็จะมีการล็อกไว้แล้วต้องกดค้างนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Nitro Sense ตรงนี้สำหรับการเปิดซอฟต์แวร์ของ Nitro เพื่อปรับแต่งตัวเครื่องการใช้งานต่างๆ Feeling Keyboard สำหรับส่วนตัวผมก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ สามารถพิมพ์ได้สนุก ด้านล่างก็มี touchpad ขนาดใหญ่ มีโลโก้ตัว AMD Ryzen 7 เครื่องที่ผมได้มาทดสอบจะเป็น RTX 4060 ครับ ประกันเครื่องนี้จะมาเป็นแบบ 3 ปี On-Site Service ซ่อมถึงบ้านทันทีนะครับ นอกจากนั้นทางด้านฝั่งขวาก็จะมีพวกฟีเจอร์ต่างๆ รองรับตัว Wi-Fi 6E USB 4 และพอร์ต HDMI แบบ 2.1 ว่าแต่ประสิทธิภาพภายในจะแรงขนาดไหนไปชมครับ สเปคของ Nitro 16 นะครับ จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 37,990 บาทนะครับ ไปจนถึง 55,990 บาท โดยสเปคที่เราได้มาทดสอบนะครับ จะเป็นสเปคตัวกลางๆนะครับ ค่อนไปทางท็อปนะครับ ก็คือจะได้ตัว CPU เป็น AMD Ryzen 7 7840HS นะครับ RAM 16 GB DDR5 การ์ดจอเป็น RTX 4060 TGP 140 วัตต์นะครับ จอภาพเป็น 16 นิ้ว IPS Full HD Plus 165 Hz 100% sRGB SSD เป็น 512 GB PCI Express Gen 4 อันนี้คือเป็นสเปคที่ได้มาทดสอบราคา 37,990 บาท ส่วนสเปคอื่นๆนะครับจะมีรุ่นที่เป็นราคาเริ่มต้น 37,990 บาท จะต่างกันที่ตัว CPU เป็น AMD Ryzen 5 7640HS นะครับ และก็การ์ดจอเป็น RTX 4050 และยังมีรุ่น 42,990 บาทนะครับ จะปรับเป็น CPU AMD Ryzen 7 และการ์ดจอ 4050 นะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยจะได้ CPU ถึง AMD Ryzen 9 7940HS นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 4060 SSD 1 TB นะครับ ราคา 55,990 บาท นี้ก็จะเป็นจุดแตกต่างของสเปคทั้งหมดนะครับ โดยตัวที่เราได้มาทดสอบเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Ryzen 7 บวก 4060 ราคา 47,990 บาท แนะนำในส่วนของซอฟต์แวร์ NitroSense นะครับ จะมีปุ่ม shortcut อยู่ตรงนี้เลย กดเข้าไป ซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีเมนูหลักๆในการปรับโหมด performance นะครับ ซึ่งปกตินอกจากเราปรับในซอฟต์แวร์แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ เพื่อปรับโหมดการใช้พลังงานนะครับ สมมุติลองกดดู โดยสีจะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกใช้งานนะครับ นอกจากนั้นก็ยังโชว์เรื่องของอุณหภูมิของตัว CPU ได้อุณหภูมิของ System ได้นะครับ นอกจากนั้นยังสามารถปรับตัว Scenario นะครับ เนี่ยเราสามารถปรับ manual ได้นะครับ Turbo Performance นะครับ โดยโหมด Turbo จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราต่ออะแดปเตอร์เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของ Scenario เนี่ยยังมีในส่วนของ Fan Control นะครับ ปรับโหมด Auto ได้ ปรับ Max ได้นะครับ ลองชมฟังเสียงดูเสียงเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่เย็น สุดท้ายก็คือ Custom นะครับ สามารถปรับพัดลมแยกซ้ายขวาได้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นตัวปรับไฟ RGB ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ หรือเราสามารถเซตเป็น Area นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น RGB 4 โซน สามารถแยกได้ทั้งหมด 4 โซนด้วยกันนะครับ เริ่มผลทดสอบในส่วนของ SSD นะครับ เครื่องนี้เป็น PCI Express Gen 4 นะครับ ความเร็วการอ่านสูงสุดถึง 7,047 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 4,978 เมกะไบต์ต่อวินาที เรียกได้ว่า SSD ของ Nitro 16 เนี่ยจัดเต็มนะครับ ความเร็วการอ่านและเขียนเนี่ยสูงมาก ๆ เลยครับ ถัดมาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแกะเครื่องนะครับ ว่าเครื่องนี้เนี่ยแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานเป็นพิเศษนะครับนานจนน่าตกใจนะครับ เวลาการใช้งานเฉลี่ยนะครับประมาณ 6 ชั่วโมงนิดๆนะครับ บวกลบขึ้นอยู่กับการปรับแต่งของผู้ใช้นะครับสำหรับผมเนี่ยก็ใช้งานเปิดทั่วๆไปดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยใช้ได้ 6 ชั่วโมงกับเครื่องที่เป็นสเปค gaming ถือว่าดีแจ่มมากๆแล้วครับ ในส่วนของคะแนน 3D Mark นะครับอยู่ที่ 1,576 คะแนน ถ้าวัดในส่วนของ graphic score อยู่ที่ 1,726 คะแนนนะครับ เป็นการ์ดจอ RTX 4060 TGP 140 วัตต์ที่แรงดีทีเดียวนะครับ สามารถเล่นเกม Full HD Plus ที่หน้าจอตัวนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ คะแนนเนี่ยสำหรับผมถือว่าสูงที่สุดรุ่นหนึ่งในท้องตลาดตอนนี้ครับ ในส่วนของ PC Mark นะครับคะแนนอยู่ที่ 7,280 คะแนนนะครับ อยู่ในเกณฑ์ค่อนไปทางสูงเลยนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะแรม 16 GB DDR5 และก็ CPU AMD Ryzen 7 ตัวรหัส 40 รุ่นใหม่ล่าสุดถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียวครับ สเปคหน้าจอเครื่องนี้ 16 นิ้ว Full HD Plus ตามสเปคเคลมไว้เป็น 100% sRGB นะครับ ซึ่งผลทดสอบจริงก็ถือว่าใกล้เคียงมาก ๆ นะครับ กับ 98.8% sRGB นะครับ 73.1% Adobe RGB และ 80.5% DCI-P3 ถือว่าเครื่องนี้สามารถใช้งานแต่งภาพ รวมไปถึงการเล่นเกมต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ เรียกได้ว่าสีใกล้เคียงกับพวกโน้ตบุ๊กสาย creator เลยทีเดียวครับ ในส่วนของการระบายความร้อนเครื่องนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดของ CPU จะอยู่ที่ 90 องศาเซลเซียสนะครับ แต่เฉลี่ยใช้งานจริงๆ จะอยู่ประมาณ 76 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ย Hotspot นะครับสูงสุดอยู่ที่ 95.9 องศาเซลเซียส แต่ถ้าวัดกันที่ตัว GPU นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 78 ถึง 83 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าสามารถจัดการอุณหภูมิของเครื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ชุดระบายความร้อนดีนะครับ และช่องระบายความร้อนเนี่ยเยอะมากๆ การันตีว่าใช้งานนานๆไม่มีปัญหาครับ คะแนน Cinebench R23 นะครับ Multiple Core ของ CPU จะอยู่ที่ 16,880 คะแนน และ Single Core อยู่ที่ 1,764 คะแนนนะครับ เรียกได้ว่าแรงกว่า CPU คู่แข่งรุ่นเก่าหลาย ๆ ตัวนะครับ แม้จะเป็น Ryzen 7 7840HS ก็ตามนะครับ และข้อดีของมันนอกจากเรื่องของความแรงแล้วยังประหยัดพลังงานมากด้วยครับ ทดสอบ render วิดีโอ 5 นาทีที่ความละเอียดระดับ 4K นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีนี้เท่านั้นครับ ก็ถือว่า render วิดีโอได้เร็วนะครับ สามารถใช้งานอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากการเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ มาลองเล่นเกมจริง ๆ นะครับ ตัวเครื่องถือว่าระบายความร้อนดีนะครับ แต่ข้อสังเกตหลัก ๆ ก็คือเรื่องของเสียงพัดลมนะครับ ที่ดังอยู่พอสมควรไหนลองเงียบฟังดูครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็แก้ไขมาด้วยการให้ลำโพงที่มีเสียงดังและเสียงมีมิติดีมากนะครับ ไม่ต้องต่อหูฟังผมว่าเสียงในเกมดูหนังฟังเพลงต่างๆ ก็ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ พอดู setting นิดนึงนะครับExtreme ก็ยังเล่นไหวนะครับ การ์ดจอโหลด 100%นะครับ frame rate เฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่สักประมาณ 100 เฟรมนะครับ บวกๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยต่ำกว่า100นะครับ อันนี้ผมลองวิ่งดู ส่วนผลทดสอบเกมอื่นๆ จะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อครับ
This time is a 6-1, only holding one at the 1011 of a residence that we're pending alert for at 2240 East 8th Street, 2240 East 8th, New B to Great Neck Road.
Got request illegal data copying and transfer. Netwatch requests urgent response.
Leave you a stand by.
สำหรับ Acer Nitro 16 เครื่องนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเรื่องของประสิทธิภาพ CPU แรงประหยัดไฟ การ์ดจอ 4060 TGP 140 วัตต์ เล่นเกมได้ลื่น ระบายความร้อนดี แบตอึด ลำโพงเสียงดีมากๆ และดังด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบโดยเฉพาะสายที่แบบอยากเล่น standalone ไม่ต้องต่อลำโพง ไม่ต้องต่อจอแยกตัวนี้ทีเดียวจบนะครับ ซื้อไปใช้งานได้ทันที นอกจากนั้นนะครับ จะมีข้อสังเกตเล็กน้อยตรงที่ขนาดเครื่องที่ใหญ่ไปสักหน่อย มักสวิตที่อาจจะไม่มีติดตั้งมาในรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมจริงๆมันเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆมากนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์และเพื่อนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ ในราคาเริ่มต้น 37,990 บาท เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตัว Acer Nitro 16 เครื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ได้ครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ